คอนเทนต์เลือกโต๊ะทำงานฉบับคนคุมงบประมาณ เดี๋ยวเราจะมาถามพนักงานในออฟฟิศของเรากันว่าให้งบประมาณเท่าไหร่สำหรับโต๊ะทำงาน หนึ่ง ตัว เดี๋ยวรอเหยื่อก่อน อ่านี่นะครับคนแรกของเรานะครับ วันนี้น้องเฟิร์นนะครับผมแอดมินเลือกโต๊ะทำงาน หนึ่ง ตัวให้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
สามพันห้าค่ะ
คนแรก สามพันห้าร้อย เดี๋ยวไปดูอีกคนนึง เลือกโต๊ะทำงาน หนึ่ง ตัวให้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
สองหมื่น โอ้โหสุดต่างนี่ว่า เลือกโต๊ะทำงานหนึ่งตัวให้งบเท่าไหร่ครับ
สักหมื่นห้า
หมื่นห้านี่สุลต่านคนที่สองเท่าไหร่ครับผม
สามพันแล้วเต็งอ่ะเท่าไหร่
สามพันสรุปคนงบ สามพัน มี สาม คน เดี๋ยวพาไปดูกันว่างบ สามพัน มีตัวไหนบ้าง ตัวแรก DS-WD หนึ่งสองศูนย์สอง ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวต่อไปไปเลย DS-MTT ราคา สามพันหกร้อยสามสิบ บาท ยังอยู่ใน สามพัน ไม่ข้ามสี่นะ ตัวสุดท้าย DS-WD หนึ่งสองศูนย์สี่ ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท และทั้งหมดนี้คือโต๊ะทำงานที่ทุกคนอยากได้ในงบประมาณ สามพัน บาท จากเรา Noble Furniture สนใจตัวไหนทักมาสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ